ครับไม้ครู 4 in 1 ไม้เจิมเหล็กจารมีดหมอไม้ตะพดซ่อนเข็มซ่อนมีดครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ถอดมีดออกมาได้ครับถอดมีด ถอดใบมีดใส่เข็มแทนได้ครับตัวนี้หมุนออก หมุนออกหมุนออกแยกกันใส่เข็มแทนครับเนาะ ใส่เข็มแทนเข็มสักยันต์นะครับเวลาลูกศิษย์ลูกหาเดินไป เชิญไปต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดก็ ใช้เข็มไปครับพกพาเข็มไปเอาไปทำมีดหมอก็ได้ครับมีดตัวนี้เนาะ ท่านใดมีความสามารถที่ทำมีดทำอะไรได้ก็ทำมีดหมอได้ก็เอาไปครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ใส่จานอักขระได้นะครับเป็นปลายเข็มเจิมหน้าผากได้ จานอักขระได้จานตะกรุดได้ครับหัวนี้นะ หัวแข็งเป็นหัวเหล็กคาร์บายนะครับเป็นเกลียว เป็นเกลียวนะครับ <coughs> เป็นเกลียว ก็ถอดออกมาสลับหัวสลับข้างสลับข้างกันครับสลับข้าง ก็เป็นปากกาครับ เขียนอักขระเขียนอะไรได้ครับตรงนี้เขียนหนังสือได้เซ็นชื่อได้ ก็ถอดออกมาได้เปลี่ยนไส้ได้ครับเวลาหมึกหมดเปลี่ยนไส้ได้ เปลี่ยนไส้ได้เลยครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งเหล็กจาน ผิด ฝั่งเหล็กจานหมุนฝั่งผิดครับ ตัวนี้ฝั่งเหล็กจาน ตัวนี้ เป็นปากกาครับ ปากกาก็สามารถ ถอดไส้ได้เขียนหนังสือเขียนอะไรได้เขียนยันได้นะ ถอดไส้ได้เนี่ย ใส่ตะกรุดมวลสารก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบปากกาก็ออกเอาออกใส่ตะกรุดมวลสารหรือว่าตรงนี้ก็ เขียนตะกรุดพันไว้เลยครับแล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเป็นเกลียวครับไม่ต้องกลัวร่วงหายนะครับ ล็อกไว้อย่างดีครับเนี่ย ครับเนี่ย โอเคก็ตามนี้ก็ใส่ปลายไม้ตะพด เนี่ยมีความยาวครับความยาว ตั้งแต่ปลายนิ้วมือนะครับปลายนิ้วมือ สุดแขนสุดคอค้ำคอเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ หัวตรงนี้ถอดได้ ใส่ตะกรุดมวลสารได้นะครับตรงนี้มีน็อตอยู่ มีน็อตอยู่ ใส่ปลายเข็มก็ได้ครับเวลาเดินทาง ลูกศิษย์ลูกหาเชิญไปต่างจังหวัดเนี่ย ใส่ปลายเข็มได้มีรูด้านใน ครบครับอันเนี้ย ครบเลยครับ ได้ชุดนี้ไปถือว่าครบคุ้มมากครับตัวนี้ สอบถามได้ครับสั่งทำงานสั่งทำ 0969328 329 โทรแอด line ID นะครับเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากเพจอาจารย์เอ็กซ์ด้วยครับอาจารย์เอ็กซ์สอนศิลป์ช่างกลึงมีศีล อาจารย์เอ็กซ์สอนศีลบารมีช่างกลึงมีศีลนะครับฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามชมผลงานกันต่อไปขอบคุณครับ